สวัสดีค่ะ ดิฉันดรวินนี่นะคะ วันนี้จะมาเล่าและแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการของงาน HR ค่ะ เนื่องจากมีเจ้าของกิจการบางท่านนะคะ ได้มาขอคำปรึกษาดิฉันว่า ตอนนี้เนี่ยมีเงินทุนแล้ว และอยากจะต้องการที่จะปรับรูปแบบของ HR ที่ดูไม่ค่อยทันสมัย อยากให้เป็น HR ที่มีรูปแบบทันสมัยมากขึ้น เหมือนกับ HR ในบริษัทใหญ่ๆ จะทำอย่างไรนะคะ วันนี้ดิฉันก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการของงาน HR ค่ะ ก่อนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ งาน HR จะมีลักษณะเป็นงานธุรการ เน้นในเรื่องของงานเอกสาร ในการรับคน ในการจ่ายเงินเดือน ในการให้สวัสดิการต่างๆ พนักงานส่วนใหญ่ก็จะมาเบิกเอกสารหรือแบบฟอร์มต่างๆ ที่ HR ค่ะ หลังจากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมา งาน HR ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีการที่ใช้กลยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการเพิ่มมากขึ้น งาน HR ก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เน้นให้องค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการพัฒนานะคะ การพัฒนาภาวะผู้นำ การจัดพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความเก่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประมาณปี สองพัน การบริหารจัดการ HR สมัยใหม่ได้เข้ามามีอิทธิพล มีการใช้ Balanced Scorecard มีการใช้ตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานของงาน HR มีการสร้างแรงจูงใจด้วยเงินรางวัลต่างๆ ให้กับพนักงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แนวความคิดของศาสตราจารย์เดฟ อูลิช ท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในวงการ HR ท่านเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะ ท่านได้เสนอแนวคิดในการเป็น HR ที่ดีมีคุณสมบัติสี่ด้านก็คือ หนึ่ง การเป็นหุ้นส่วนทางด้านกลยุทธ์ สอง ก็คือเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง สาม ก็คือเป็นคนที่สามารถทำงาน HR ในแต่ละตำแหน่งงานเนี่ยได้อย่างเชี่ยวชาญ สี่ นะคะ สามารถที่จะทำให้บุคลากรเนี่ยเก่งในด้านต่างๆ มีความเก่งสูงสุดของการทำงานนั้นๆ ซึ่งแนวความคิดนี้นะคะก็ได้เข้ามามีอิทธิพลเป็นอย่างมาก การทำงาน HR ก็คือจะเน้นในเรื่องของการทำงานที่เน้นผลลัพธ์มากขึ้น ในประมาณปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ แนวความคิดขององค์กรที่มีสมรรถนะสูง หรือว่าเรียกว่าองค์กร เอช พี โอ ได้เข้ามามีบทบาทเพิ่มขึ้น การทำงาน HR จำเป็นจะต้องมีเป้าหมายเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรในทุกทาง ก็จะมีกลยุทธ์ในการรักษาคนเก่งไว้นะคะ สร้างความผูกพันของพนักงานบุคลากรนะคะก็จะยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับองค์กรมากเท่านั้น แล้วก็จะยิ่งเป็นประโยชน์มหาศาลในการที่จะสร้างกลยุทธ์ในระยะยาวให้กับองค์กรได้ กลยุทธ์อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือมีสร้างความสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตและการทำงาน ก็คือพนักงานสามารถที่จะรีโมทนะคะข้อมูลหรือการทำงานมาทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศ หรือบางท่านนะคะที่จำเป็นจะต้องไปทำงานนอกสถานที่ก็สามารถปรับเปลี่ยนเวลาที่ยืดหยุ่น หรือบางท่านที่จำเป็นจะต้องมีภารกิจภารกิจส่วนตัวก็จะสามารถยืดหยุ่นเวลาของการทำงานได้ในส่วนนี้ค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาคนเก่งและการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เรื่องของจริยธรรมจำเป็นที่จะต้องควบคู่กันไปกับพนักงานด้วย ถ้าเกิดพนักงานมีศักยภาพที่เก่ง แต่ว่าประพฤติตนไม่ดีก็จะไม่เป็นประโยชน์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพนักงานเป็นคนเก่งด้วย แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กร เป็นประโยชน์ต่อชุมชน แล้วก็สังคม แล้วก็ประเทศของเราค่ะ ประมาณปี สองพันสิบ นะคะ ระบบเครือข่ายได้เข้ามามีอิทธิพลในสังคม ในชุมชน ในประเทศมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงาน HR จึงจำเป็นต้องใช้เครือข่ายให้เป็นประโยชน์นะคะ มีการสร้างกลุ่ม สร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ต่างๆ ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะคะ เอ อี ซี ได้เข้ามามีบทบาทในสังคมในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของภาษาจึงจำเป็นสำหรับบุคลากร HR เองที่อยู่ในองค์กรที่เป็นบริษัทข้ามชาติ จำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการวัฒนธรรม เรื่องของภาษาก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ภาษาต่างๆ มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น โดยเฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ ประมาณปี สองพันสิบห้า นะคะ อาร์ บี แอล Group โดยมีศาสตราจารย์เดฟอุลิศาสตราจารย์บอกแบงค์ และทีมงานได้มีโอกาสสำรวจ HR ในหลายๆประเทศว่ามีคุณสมบัติอย่างไรที่จะสอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบันนะคะ ก็พบว่าคุณสมบัติของ HR ที่ดีนะคะ ควรจะเก่งใน เก้า ด้าน หนึ่ง เก่งในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร สอง เก่งในเรื่องของการให้รางวัล สาม เก่งในการสร้างงานกิจกรรม สี่ เก่งในการบูรณาการเทคโนโลยีและสื่อ ห้า เก่งวิเคราะห์ออกแบบการจัดเก็บข้อมูลและแปลผล หก เก่งเรื่องของการจัดกฎระเบียบต่างๆ เจ็ด เก่งในเรื่องของกลยุทธ์ แปด เก่งในการจัดวัฒนธรรม และการจัดการการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในองค์กร เก้า เก่งในเรื่องของการจัดการกับความขัดแย้ง ค่ะ เราจะเห็นได้ว่างาน HR นะคะ มีการพัฒนาการตั้งแต่งานธุรการ การจัดกลยุทธ์ การยกระดับพัฒนาบุคลากรนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาช่วยในการที่จะพัฒนางาน HR เพิ่มมากขึ้นนะคะ การใช้วิธีการใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะพัฒนาองค์กรภาพรวม การใช้งานวิจัยที่จะช่วยเหลือในการที่จะเสริมสร้างวิธีการพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆให้กับงาน HR นะคะหวังว่าการแบ่งปันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่จะมององค์กรของตนว่าหน่วยงาน HR ของท่านอยู่ในจุดใดมีความก้าวหน้า อย่างไร และท่านสามารถที่จะเข้าใจในหน่วยงาน HR เพิ่มมากขึ้น และผู้ที่ทำงาน HR ก็จะสามารถที่จะมาปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพงาน HR ในหน่วยงานของท่านได้นะคะ หากท่านมีสิ่งใดที่ต้องการการช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษานะคะ ท่านสามารถที่จะส่งอีเมลมาได้ที่ dr จุด winnie hrtrainer at gmail dot com ค่ะ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ